Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā
หลีกทาง ขอถวายมือ
0182/2567 สำนักงานเลขาธิการสมเด็จพระสังฆราช วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร 10200 21 มีนาคม 2567 เรื่อง ขอประทานพระกรุณา เรียนเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย ธรรมยุต อ้างถึงหนังสือสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย ธรรมยุต ที่ จจชร 28/2567 ลงวันที่ 17 มีนาคม 2567 ตามหนังสือที่อ้างถึง ขอให้นำความกราบทูลทราบฝ่าพระบาท เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปริณายกว่า ขอประทานพระกรุณาในโอกาสที่พระราชวชิราธิการ จิตตคุตตเถระ เจ้าอาวาสวัดป่าอรัญญวิเวก จะเจริญอายุครบ 7 รอบนักษัตร 84 ปี ในวันอังคารที่ 9 เมษายน 2567 ความทราบแล้วนั้น โปรดประทานน้ำพระพุทธมนต์และผ้าไตรหนึ่งไตร เชิญไปถวายเป็นมุทิตาจิต เนื่องในศุภวาระดังกล่าว เรียนมาเพื่อทราบ เรียนด้วยความนับถือ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช
แด่หลวงปู่ทวีครับ และในลำดับนี้ท่านรองผู้ว่าจะได้อัญเชิญน้ำสรงประธานสมเด็จพระสังฆราชนะครับ และในลำดับประกอบพิธีประกอบน้ำสรงนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลสูงสุด พระมหาเถระคณะ10 รูปบนอาสน์จะได้เจริญชัยมงคลคาถาครับ
ยันตุ
เห็นหลวงปู่ของพวกเรา ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ โดยมีอายุที่ มั่นคงแข็งแรงครบรอบ7 รอบตลอด วันนี้เป็นวันสำคัญของหลวงปู่ ก็ขอเชิญชวนศิษยานุศิษย์ แห่งราย โดยการนำของท่านพุทธิพงษ์ใจ แก่ศิษยานุศิษย์ พระลูกพระหลาน หรือว่าญาติโยมทุกๆคนทุกๆท่านได้มีกำลังใจ ปรารถนา สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ อาจจะล่วงเกินหลวงปู่ขอโอกาสนี้ขอสมมาคารวะขอหลวงปู่ได้อดโทษนำแก่เก้าผมทั้งหลายด้วยเถิด
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
โนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายังมโนกัมปเนเทเตปทากินาปทากินานิกัตวานลภันตโนเอวังนวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยทังพระมจ Cārisu padakkhiṇaṃ
ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอก็นำฆราวาสได้สรงน้ำองค์หลวงปู่ทวีนะครับ ปีหน้าวันที่ 9 เราก็จะมาอีกนะครับเนาะ ได้สรงน้ำกันทุกผู้ทุกคนนะ ได้ชื่นชมบารมีครับทุกท่านทุกคน
ใส่ล่างเลยเด้อ ใส่ข้างล่างข้างบน
ครับ ต่อแถวเรียงหนึ่ง ทางโน้นเนี่ย ทางโน้น ขันน้ำเอามาติดมือทางนี้เลยครับ หลังจากที่สรงน้ำหลวงปู่แล้ว ขันน้ำมาทางนี้เลยนะครับ มีพนักงานรับขันน้ำอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง เอามาทางนี้เลย
สงฆ์แล้วก็มาของที่ระลึกทั้งที่ ครูบาเพิ่นหาอยู่ทั้งที่ ทางด้านทิศเหนืออุโบสถ ผมที่
เอาครับ ด้วยความกระฉับกระเฉงรวดเร็วนะครับ สรงน้ำพระธาตุแล้วก็เทน้ำในรางนะครับ น้ำในรางก็จะ ขึ้นเลยนะครับ โอ้ นะครับ ปีนี้ก็ได้ ขยับเข้ามาอีกครับ ได้ อ่ะ ขยับทั้งหมดเลย ขยับมาคนสุดท้าย ปีนี้หลวงปู่ของเฮาแข็งแรงนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส
เอาขันมาทางนี้เลยครับ ไปนู่นเลยครับ จะได้ไม่
ย้อนไปมา ปี 2 ปีที่ผ่านมา โอ้ นะครับเนาะ หลวงปู่บ่ค่อยสบาย ปีนี้สุขภาพร่างกายลูกหลานนะครับ ทางนี้เลยลูก มาเลย สรงน้ำแล้ว ไหลมาทางนี้
ด้วยเด้อ
มาหลายตา บ้านใกล้ใจ ที่ฮ้อนที่หนาวก็บ่เดือดร้อนนะครับ แต่ยังเย็นในใจ บุญบารมีของหลวงปู่
สวัสดีครับ วันนี้เราได้อยู่ที่งานบุญนะครับ
ครับ เป็นกอง
ถวายมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคล หลวงปู่ทวี จิตตคุตโตนะครับ ครบ 7 รอบ 84 ปี 63 พรรษานะครับ
ปู่จังซี่ภาษาบ้านเฮา
ณ วัด อรัญญวิเวกนะครับบ้านป่าลัน
ภาษา บอกว่ามาสรง
ตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงรายครับ โดยมีคณะศรัทธาและศิษยานุศิษย์ครับ จากในจังหวัดเชียงรายและต่างจังหวัดนะครับ มากันอย่างคับคั่ง
ก็สิมีมื้อนี้
เพื่อร่วมงานบุญของหลวงปู่
มาขออวยพร
อิ่มบุญกันทั่วหน้านะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ดูครับ
นะครับ เนาะ
ต่อไปก็สิมาขอหลวงปู่คืนที่เอานะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ตรงน้อย
ครับ ซึ่งช่วงบ่ายนี้จะเป็นการสรงน้ำหลวงปู่นะครับ
ให้ผู้เดียวก็ว่าแล้วได้นี่ คนหลายปานนี้เนาะ ต้องขอ
ทั้งคณะศรัทธาและศิษยานุศิษย์นะครับ
การปกครองของตำบลโป่งน้อย มาซอย
เข้าถวายสรงน้ำหลวงปู่ทวี จิตตคุตโตนะครับ
สรงแล้วไปเลยครับ มาไขมันมันของกัน ดีงามด้วยครับ ดีงามครับ ใจเย็นๆ รถเจ้าของไว้ดีๆ อย่าไปวางไว้ไสแน่ อันสรงน้ำเมื่อวาน แต่ว่าเขาบ่ได้ถ่ายรูปนี่เป็นเรื่องเลย วันที่นี่เนาะ เดียว ถ้ามันไปพออยู่กลางทางไปก็เสีย เป็นแน่ มีที่ละ โอ้ ถ้ามันไปอยู่ทางบนก็บ่ฮู้ว่าเป็นนายอำเภอเลย อันนี้เด้อ ไปตำรวจไปหลวงเลย โอ้ ขอลา ขอลา
ณัฐพัฒน์ อภิโชคกุล หัวหน้าสำนักข่าวเบาะแสภาคเหนือ บก.เจี๊ยบ แม่สายนิวส์ออนไลน์ รายงาน ณ วัดป่าอรัญญวิเวก จังหวัดเชียงราย
โอ้ย ข้าคนโทรศัพท์